อันนี้เขาเขียนกล่องเท่าไหร่เนี่ย ว้าวขอบคุณมากโอ้โหหลังคาสังกะสี
ได้ลองหัวแล้วครับ
เออเออเออ แตงส่องไฟให้ดูหน่อยส่องไฟให้โอ้ยระวังหัว สังกะสีทั้งนั้นนะทุกคน
ไหลเลยพี่ไหลเลยไหลเลย
มาแจกของเดี๋ยวกลับไปชายแดนด้วยจ้า อันนี้นมในกล่องกี่บาทอย่างนี้กล่องกี่บาท สิบบาท ใช่ไหม ประมาณสิบบาทนี่เราให้สองแพ็คอ่ะ ก็ร้อยยี่แล้ว ยังไม่รวมปลากระป๋องมาม่าข้าวข้าว ข้างในแปรงสีฟันยาสีฟันแปรงสีฟันมีสองอันนะ มีสองอันนะเนี่ยมีสองอันนะ โอ้ยถุงแน่นๆผมบอกให้ปลากระป๋องสี่อัน ถุง ไม่กุ๊กกูอ่ะเอองี้ดีกว่า
รถอยู่ตรงไหนพี่
อ่ะทุกคนผมถามทุกคนก่อนถุงนี่ เฮ้ยเราออกมาถูกป่าวะอ๋อถูก สวัสดีจ้ายายเขาไปทางไหนกันแล้วจ้ะเนี่ย อ๋อเลี้ยวซ้ายไปออกไปแม่น้ำนะแม่น้ำนะ ระวังนะ
แม่น้ำนะครับพี่แบงค์
แม่น้ำนะแม่น้ำนะ เป็นไงถุงดีไหมถุงถือว่าทำใช้ได้ไหม ถุงถือว่าใช้ได้ไหม เอฟ ซี พิมพ์มาบอกหน่อย ดีไหม เออมามีคนถามว่าในถุงมีอะไรบ้างก็จัดให้สิครับ โอ้ยนี่ใส่กระสอบแล้วจ้ะไม่ได้ใส่ถุงแล้วเป็นกระสอบ ถุงดีทุกคนโอ้โหไม่มีเสียชื่อ เอฟ ซี ผมอะผมบอกเลย ไม่มีเสียชื่อ เอฟ ซี นี่นอนในเรือเลย นี่นอนในเรือเว้ย ใช่ไหมเขานอนอยู่ในเรือ ไม่มีเสียชื่อโธ่อะไรมาเสียชื่อไม่มี โอ้เนี่ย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  นี่ไงนี่ทีวีเต็มเลยเนี่ย เข้าในเข้าใน มาเข้าร่องนี้ เข้าไม่สุดเหรอจ๊ะติดอะไรจ๊ะ สวัสดีจ้า มันจะแคบหน่อย โอ้โหเจอแค่นมเข้าไปสองแพ็คก็ร้อยยี่สิบแล้ว ทุกคนจ๋ามีปลากระป๋องอีกมาม่าข้าวเครื่องยาสีฟันแปรงสีฟันกระดาษทิชชู่มีแพมเพิร์สของผู้หญิงอีกโอ้โหครบเครื่อง สวัสดีจ้า
นี่ค่ะ นี่น้องแฟมนี่จัดใหม่
สวัสดีจ้าโอ้ยเขินเขินไม่ต้องเขิน สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ไงคะบ้านน้องที่ขอ
มาหาเลยเนี่ย มาหาเลย
นี่ไงบ้านน้องที่ขอห้องน้ำไปเลยค่ะ
จ้า เอฟ ซี เหรอได้ของยังจ๊ะเนี่ย
ไม่ยังไม่ได้
มาด้วยกันเหรออยู่อยู่ที่นี่ด้วยกันไหมจ๊ะ
ค่ะ
อ๋ออยู่บ้านเดียวกันอ่ะงั้นนี่พี่ฝากรับหน่อยอยู่กี่คนจ๊ะ
อยู่หลายคน
หลายคนอ่ะกี่คนน่ะ
สี่ ห้าคน
อ่าโอเคงั้นว่าถุงหนึ่งแน่นๆเลยเนี่ยอ่ารับของ
ขอบคุณค่ะยัง
ปึ๊บ ขอบคุณครับ
ได้ห้องน้ำเลยได้ของเห็นเปล่า
ขอบคุณจ้าได้ไปเรียนบ้างปะเนี่ย
ไปโรงเรียนของน้ำ
ไปใช่ไหมเมื่อกี้เราเจอกันแล้ว
ใช่
เนี่ยเห็นไหมบางคนก็บอกเข้าห้องน้ำจะเข้ายังไงถ้าอยู่อย่างเงี้ยปกติจะเข้ายังไงอ่ะลำบากเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าพื้นนี่มันนี่ในในน้ำยังลงไปหน่อยนะคะ
เนี่ยแล้วน้ำอยู่หน้าบ้านอย่างเงี้ยห้องน้ำลาดลงไหมถ้าตามปกติ
ไม่ถ้าปกติอะลงแต่นี่มัน
แต่น้ำท่วมไม่ลง
ใช่ตอนนี้มันท่วมขึ้นมาแบบห้องน้ำเข้าไม่ได้ค่ะมันเอ่อขึ้นมาค่ะ
เราเราห้องน้ำอ่ะเดี๋ยวผมถามไปหนึ่งห้องน้ำที่เอาไปให้เมื่อกี้ได้ประโยชน์ไหม
ได้ค่ะ
เห็นไหมเด็กได้เข้า
นี่น้องก็เข้ามาแล้วเมื่อกี้นี่
ไปเข้ามาแล้วใช่ไหมลูกสุดยอด ได้ประโยชน์จริงเอ้เขินเขิน อ่ะชนหมัดหน่อยชนหมัดหน่อย
มันมันมัน
ชนหมัดหน่อยโอเค
มันขยาก
อ่ะชนหมัดบลูทูธหน่อยชนหมัดหน่อยถึงไหม โอเค ถึงไหมไม่ถึงอ่ะ mini heart ให้แล้วกัน mini heart หน่อย mini heart กลับหน่อยขอบคุณครับ เดี๋ยวมาหาอีกนะ น่ารักมาก ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากน่ารักมาก
ถ้าไม่ลงนะคะห้องตรงนี้ก็ท่วม
อ่า
อ่าหนูจะเข้าบ้านไหมแม่จะออกไปรับพี่บุ๋มหนูจะขึ้นบ้านไหม บ่ายยังเตรียมไปบ่ายลูกเดี๋ยวก้อนเดี๋ยวก้อน
ข้างในมีข้างในมีบ้านไหมจ๊ะ
ข้างในมีค่ะ
น้ำท่วมไหมจ๊ะ
ท่วมมีค่ะ
เอาเหรอ
บ้านข้างในขอท่วมพื้นหมดเลย
ข้างในท่วมหมดเลยเหรอเข้าไปในบ้านด้วย
ใช่ค่ะท่วมต้องยกพื้นนอนเลยค่ะ
เหรอยกพื้นนอนบ้านฝั่งขวาเหรอจ๊ะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะ
มีค่ะ
มีคนอยู่ไหมมีเนาะ ชาวอยุธยาสู้ๆจ้ะ
เพราะว่าน้ำเดี๋ยวของมันจะ
แคบมากทางแคบทุกคนก็ต้องเป็นเจ็ตสกีแหละเรือมันเข้ามาลำบาก ว้าว แคบมากเลยอ่ะเฮ้ยติดติดข้างล่างป่ะ ได้อยู่นะ มีใครอยู่ไหมจ๊ะ โอ้โห สวัสดีจ้าตา แวะมาหาอยู่กี่คน อยู่กี่คนนะจ๊ะ มาหาถึงที่เลยเห็นไหม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า สวัสดีจ้ามางั้นผมถุงนี้เลยผมเพิ่งแกะสดๆเลยเมื่อกี้อ่ะไหวนะจ๊ะ โอเค น้ำท่วมเข้าไปถึงในบ้านไหม ไม่ถึงใช่ไหม
แต่ปีหกสี่อะท่วม
หกสี่ถึงนี่เลย ถึงเท้าเลย
ใช่เนี่ยตรงเนี้ยท่วม
โอ้โห
แต่บ้านยายหลังอะท่วมไปครึ่งหลังอะข้างหน้า
ไหนท่วมครึ่งหลัง
เนี่ยตรงเนี้ยแต่มันติดริมไปไม่ได้
แล้วเขายังอยู่ไหมจ๊ะ
เขาอยู่
เขายังอยู่ด้วยเหรอ
อยู่อยู่เขาเขาไม่ออกไปไหน
เขาไม่ออกไปไหนเลย ไปได้เหรอ ไปได้ไหมเนี่ย
ไฟมันติดแอร์ไหม
ได้ได้ครับแป๊บนึงครับ ไม่ลงเดี๋ยวเดี๋ยวให้ ไม่ต้องเร่งเครื่องนะ
ไม่ต้องเร่งเครื่องดันไปโอ้ยดูดิ ชิดเลยอ่ะ โอ้ไปได้ด้วยแฮะ ยินดีอ่ะยินดีอย่างยิ่งขอบคุณมากนะมาหา ขอบคุณจ้า โอ้ขอบคุณมากขอบคุณจ้าขอบคุณนะขอบคุณจ้า เอ้ยผ่านมาได้ด้วยวะ อ่าเราก็กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป ก็บอกบ้านยายท่วมไปครึ่งหลัง แล้วก็เข้าไปในบ้านแล้วด้วย อันนี้เหรอ อ๋ออันนี้เนาะ
ยาว
ยาย แล้วยายอยู่ยังไงเนี่ย
เปิดหน้าต่างก็ได้
โอ้แล้วยายอยู่ยังไงอะ แล้วเข้าไปในบ้านแล้วเนี่ย
จะจับไว้ก่อน
ยายจ๋า อยู่กี่คนโอ้เรือเรือเสียบ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง เดินหน้าไปเดินหน้าไปเรือเสียบแล้ว อยู่กี่คนจ๊ะ สองคนกับลูกชายท่วมไหมเนี่ย
ท่วมจ้ะ
ในบ้านเหรอ จริงเหรอ
นี่เราก็ป่าไหมเนี่ย
โอ้ยแล้วนอนยังไงอะ
นอนหน้าต่าง
แล้วมีไฟอยู่ด้วยต้องระวังนะ เป็นห่วงนะเนี่ยเอาถุงไปก่อน นี่ทำได้ออกไปข้างนอกบ้างไหมจ๊ะเนี่ย
ออกไปนั่งนอก
ออกไปนั่งข้างนอก ออกไปกินข้าวข้างนอกผมเอาห้องน้ำมาลงให้แล้วนะ จะได้ไม่ต้องไปเข้าห้องน้ำไกลปกติไปเข้าห้องน้ำที่ไหน แถวแถวนี้นะ เนี่ย เนี่ยลำบากใช่ป่ะ เดี๋ยวผมเอาข้างหน้าแล้วจะได้ไม่ต้องกองอยู่ตรงนี้ จ้ะสู้ๆนะโทษนะอันนี้ ท่วมจริงนะในบ้านเลย ลำบากมากเลยสู้ๆนะจ๊ะ สวัสดีจ้าเห็นป่ะ จ้ะผมเอาห้องน้ำมาวางข้างหน้าให้ดีไหม ชอบไหม แน่ชอบโอเค จัดไปจ้ะ อ่าเดี๋ยวกลับเราต้องกระดึบกลับผมกลับไปทางไหนได้บ้างจ๊ะถ้าผม ไม่ไม่ถ้าผมจะกลับไปแม่น้ำมาจ้ะต้อง ต้องกลับ ทางเก่ามาทางไหนกลับทางนั้นใช่ไหมโอเค
แต่ออกข้างหน้าก็ไปถึงค่ะ
จ้ะแต่เดี๋ยวพี่ต้องกลับไปต่ออีกหลายที่เลยจ้ะ นี่บ้านยายน้ำท่วมเห็นเปล่า คนที่อยู่ที่เนี่ยถ้าเขาไม่มีห้องน้ำเนี่ยทุกคนก็ได้ยินแล้วว่าเขาเข้าที่ไหน เขาก็เข้าเนี่ยในบ้านตรงนั้นที่มันท่วมอ่ะทุกคน แล้วใครบอกห้องน้ำเอามาให้แม่งแก้ปัญหาผิดจุดดูมันพูดเข้า
พี่แบงค์ พี่แบงค์เอียงก็ได้พี่
เดี๋ยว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 
ผมจับฝั่งนี้พี่
เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวังพวกไฟเหล็กพวกเหล็กอะไรระวัง
พี่แบงค์นั่งเลยก็ได้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมได้อยู่พี่
ได้อยู่นะ
ได้ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ ไป ครับได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
ได้อยู่นะโอ้โหซอยเล็กกระดึบกระดึบมาก ไหวอยู่ ว้าผ่านแล้วขอบคุณนะจ๊ะสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะยินดีจ้ายินดีจ้าสู้ๆนะ นะ เนี่ยได้เห็นของจริงกันแหละทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่กี่คนอ๋ออยู่เหมือนอยู่กับอยู่ตายายสวัสดีครับได้ของยัง
ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณมากสู้ๆ
เพิ่งเห็นตัวจริงวันนี้เหรอว่าเลยค่ะ เอฟ ซี นะคะ
<laughs> โอ้ย จ้าขอบคุณมากนะขอบคุณที่รักกันนะเป็นกำลังใจให้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะสวัสดีจ้าเอาห้องน้ำวางไว้ข้างหน้าให้นะ
ค่ะ
จ้าขอบคุณจ้า
นะ
จ้าปกติอาบน้ำไงอ่ะ
อาบในห้องน้ำค่ะ
อ๋อได้อยู่ใช่ไหมโอเค
ตอนอยู่ตรงโน้นขนลุกเลยค่ะ
<laughs> เห็นไหมไลฟ์สดมาโผล่ข้างบ้านเลย เห็นไหม เออขอให้น้ำลดเร็วๆใช่ เห็นไหมชาวบ้านเขาก็ดีใจที่เรามา เราเข้าทางไหนออกทางนั้นไหม
แต่ต้องมาวนวัน
สวัสดีจ้า
อะไรเลย
กลัวไม่เห็นเหรอ
มากลางวัน
มาได้คิวรอบดึกซะหน่อยแล้วทีเนี้ย <laughs> มาหามาหาจ้า มีตรงไหนอีก
แล้วเนี่ย ยาย
ยายอายุเท่าไหร่จ้ายายยายรอดูผมเหรอ แปดสิบสาม
แล้วดูบ้านท่วมน้ำเปล่าเลยล่ะ
อะไรนะจ๊ะ
บ้านท่วมน้ำอ่ะ
อยู่ฝั่งนี้จ้ายาย
เอามาทางนี้แม่เดินมา เอามาดิมามาสิได้มาเจอพี่กัน
ยายกำลังเดินมายายกำลังเดินมาสักครู่
ทั้งชีวิตนี่แม่ก็ได้เจอเขาแค่นี้แหละ
<laughs>
แปดสิบสามแล้ว
ด้านข้าง แปดสิบสามดูทีวีป่ะจ๊ะเนี่ย
ดูทุกวันเลย
ดูทุกวันเหรอ ยังแข็งแรงอยู่นะเนี่ย
จ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า <laughs> คุณหน้าเปล่า
พี่กันจอมพลังรู้จักเปล่า
คุณหน้าเปล่าหน้าเหมือนในทีวีเปล่า หน้าเหมือนไหม
พี่กันจอมพลังอ่ะ
อ่า
อ่า รู้จักยัง
<laughs> เอาส่องไฟต้องให้ส่องไฟให้เห็นหน่อยชัดๆหน่อยส่องไฟ
น่าหล่อไหม
เห็นนะ <laughs> จ้าขอบคุณนะจ้ายาย ขอให้น้ำลดไวๆขอให้ยายปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะอยู่กับลูกหลานไปนานๆนะจ้าขอบคุณนะจ๊ะได้ของแล้วเนอะเอาของ
ได้แล้วค่ะได้หนึ่งชุด
ให้แล้วนะ โอเคขอบคุณมากสี่เดือนแล้วเนอะ
ค่ะ
สู้ๆขอให้น้ำมันลดไวๆ
สี่เดือนแล้วค่ะ
ห้องน้ำอยู่นี่อยู่ใกล้ไหม
ห้องน้ำอยู่ข้างหลัง
อยู่เท่าได้อยู่ใช่ไหม อยู่ใกล้อยู่นะ
ข้างนอกยังไม่ได้ออกไปดูข้างนอก
มีห้องน้ำสุขาลอยน้ำของพี่กันมาให้ไว้อยู่ข้างนอก
อ๋อ
อ่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาลงอีกหลัง
มาลงอีก ห้องน้ำนี่สำคัญไหมจ๊ะ
ค่ะ
สำคัญมากเห็นไหม
สงสารบ้านที่พี่กังเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยบ้านน้องย่าเขา
บ้านย่าใช่ไหม
บ้านน้องย่าค่ะ
น้องย่า
สาวคนเล็ก
เข้าห้องน้ำไม่ได้
ใช่เดินลุยน้ำทำกับข้าวมาเป็นเดือนๆแล้วนาง
เดี๋ยวออกไปเข้าข้างนอกครับ
อืมนั่นสิ
ชวนมานอนนี่แกก็ไม่มา ก็ทำกับข้าวส่งไปให้แกบ้าง
อืม ดีมากเลย
ค่ะเพราะว่าญาติญาติกัน
น้องย่าคือน้องผู้หญิงเมื่อกี้สองคนใช่ไหม
น้องย่าอยู่คนเดี หลังเดี่ยวเล็กๆอะค่ะที่น้ำท่วมในบ้าน
บ้านหลังเล็กเข้าไปถึงป่ะ
ที่ในอยู่ฝั่งขวา
ค่ะขวามือสุดใช่
และที่ท่วมไปครึ่งหนึ่ง
นั่นแหละค่ะ
อ่าโอเคใช่
น้องสาวย่าเขา
ใช่จ้ะใช่ใช่ใช่
ในหมู่นี้เป็นญาติพี่น้องกันหมดเลย
อ๋อ
บ้านปู่ย่าตายายปู่ทวดย่าทวดติด
อันนี้แหละเราไม่ทิ้งกัน
ค่ะ เราท่วมก็ท่วมไปด้วยกันค่ะ
ไม่ทิ้งกัน <laughs> ขอให้ลดเร็วๆ
ค่ะ
เห็นป่ะห้องน้ำสำคัญมากจริงๆด้วยเห็นไหมทุกคนเนี่ยจำเป็นเรามีเลไหนอีกไหมมีหลุนนะไปงั้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวขออนุญาตไปต่อนะจ๊ะขอบคุณจ้า
ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกๆคนนะคะ
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
ครับสวัสดีครับ
จ้า ห้องน้ำสำคัญโอ้โหใครมาอยู่ลองมาอยู่ในนี้ดิเข้าห้องน้ำทางไหนล่ะกดก็ไม่ลง ได้เลยได้เลย
น้ำแดงครับพี่
ดื่มน้ำไหมคะ
ฝั่งนู้นเรียกเหรอ
พี่การดื่มน้ำไหมคะ
พี่กันน้
จ๊ะโอ้ขอบคุณจ้าโอ้โหให้น้ำอีกเอ๊บนี่เดียวเอ๊บอายาให้น้ำแล้วด้วยขอบคุณจ้า
เรากลายเป็นผู้ประสบภัย
ให้น้ำเย็นน่ารักมาก เก็บไว้เก็บไว้
ำ
ตรงไหนครับ
นั่นนั่นนั่นตรง วิ่งนั่นแหละ
แดงๆอ่ะ
อ๋อ
มาแล้วแล้วเขามีไฟไหมน่ะเขามีพระพรหม
ฉายไฟเราเดี๋ยวเราเข้าไป
แต่ต้องระวังไฟตรงพระพรหมนะไฟจมน้ำอยู่เปล่าเช็คดูดีๆ
ไปได้เดี๋ยวไปดู
โอเค เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นครับเดี๋ยวเราข้ามแม่น้ำไป ท่วมสี่เดือนแล้วทุกคน
เดี๋ยวจะเร่งหน่อยนะครับ
อ่าโอเค เกาะแน่นๆนะข้ามแม่น้ำ ระวังเรือซ้ายด้วย ระวังเรือซ้าย นี่ข้ามแม่น้ำนะครับน้ำแรงมากนะเราต้องเร่งเครื่องนะ นี่เราข้ามแม่น้ำกลางคืนเลยเนี่ย นี่แม่น้ำนะน้ำอย่างแรงนะทุกคน เลยระวังเสาล่าง เสาล่างเสาล่าง มีอะไรอยู่ข้างล่างเนี่ยมีไฟอยู่จมน้ำนะเว้ยตรงนี้ต้องระวังนะ เนี่ยสายเขาวิ่งขึ้นมาจากน้ำเลยด้วย
เข้าทางไหนพี่ เข้าได้ใช่ไหมพี่ ตรงนี้เข้าได้ใช่ไหมครับ
เขามาทางไหน
อ๋อ อ๋อตรงนู้นนะโอเคครับ
แม่เสาไฟสายไฟมันจมอยู่ในน้ำนี่แล้วไฟเขายังวิบวับวิบวับอยู่เลย
ช่องนี้นะพี่แตงช่องใหญ่ โอเคครับ
พี่ตรงนี้มีรั้วมีอะไรไหม
โอ้ยระวังไฟเด้อ ห่วงอะไรห่วงไฟนี่แหละ
เอาเอาบ้านไหนครับพี่บ้านนี้ไหมครับ
ได้ไหม ท่วมหมด สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ฮะชวนขึ้นบ้านได้เลยเอาฝากของก่อนดีกว่าอยู่กี่คนจ๊ะ อยู่กี่คนจ๊ะ โอเคมา สามสี่หลังเลยเหรอ
หรือจะวนไปข้างหน้านี่ก็ได้ครับ
เอาเหรอมีอีกเหรอ
เดี๋ยววนไปช่องเนี้ยไปข้างหน้าตรงนั้นก็ได้ มีบ้านข้างเนี้ยไปได้ล้อไปได้เลยไม่มีอะไรครับ
โอเค ได้เลยจ้า
ครับผม
โอเค
อ่าอ่า
สามหลังเอาฝากไปสามถุงเอาไป สวัสดีครับ
อ่าขอบคุณครับ แต่เข้าไปเนี่ยจะมีบ้านเห็นโคกอยู่อะครับ
ขอบคุณจ้ายินดีจ้า
ตรงนู้นระวังตรงไม้นะที่มีไม้ปักอะครับ ครับผม มันเป็นเสาเขตครับจะสูงหน่อยมันจะ
ไป
อ่า หมู่แปดครับ
ออกขวาไปเลยไหม เราติดใช่ติดเนินนะ
ไหนครับ มีครับ
เฮ้ยระวังสารสารพระภูมิระวังสารภูมิออกขวาไปเลย
ถ้าเข้าบ้านนู้นล้อไปแล้ว
สารพระภูมิมันมีไฟอยู่เนี่ย
สอนขึ้นมาใหม่ดีกว่า
ออกขวานู่นไปเลย
อันนี้วนเข้ามาได้ครับ ไม่มีอะไรโล่งเข้าไปข้างในแล้วก็ไปวนออกคลองข้างหน้าได้
นี่มาถึงของจริง
ได้ได้
ไปได้เลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย เอ๊ะน่ารักมาก เวิร์กนี่เหรอเวิร์กซ้ายไม่เข้าไปแล้วเรามาป่ะ เรามาแล้วป่ะหรือยัง ยังใช่ไหม มีเวิร์กนี้อยู่
มีคนอยู่ไหมครับ พี่ครับมีคนอยู่ไหมครับ
มีมี
ขวามือใช่ไหมครับ
อ๋อเพราะเวิร์กบ้านหลังนี้เตรียมมาให้แล้วเนอะ อ๋อได้แล้วต้องไปเวิร์กนู้น โอ้ มีแค่หลังนั้นหลังเดียวเนาะที่อยู่ตรงนู้นนะเอาตรงไปนู่นก็ได้หรอ
ตรงนู้นนะครับ
เออไปแปะตรงนู้นก็ได้ ในนี้มีไหม เฮ้ยอะไรวะน่ะ ปลา เขาบอกสามหลังเขารวมอันนี้แล้วมั้ง เชื่อมกันน่ะ
จะรวมแล้ว
รวมแล้วรวมแล้วฝั่งขวาไปฝั่งขวา
อ้าวมาแล้วครับ
สวัสดีจ้า จ๋า อะไรนะจ๊ะ
ตรงนี้มีกี่หลังครับพี่ ของคุณกันจอมพลังครับ
สวัสดีจ้า
พี่แบงค์ครับเอียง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 ขวาไปครับ
จ้าเมื่อกี้ฝากถุงไว้บ้านหน้านะจ๊ะ จ้าขอบคุณมากเมื่อกี้นึกว่าหลับไปแล้วโทษทีจ้าโทษทีจ้ามารบกวนนะโทษทีจ้า จ้าขอบคุณมากขอบคุณมากจ้า จ้าจ้าขอบคุณนะขอบอยู่กี่คนนะจ๊ะ
ครอบครัวหนูอยู่สามคน
อ๋อฝากฝากถุงไว้ข้างหน้านะมาต่อกันได้อยู่เนอะอ๋อขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า ฝั่งซ้ายนู่นไปตัวไป จ้าขอบคุณจ้า ชาวบ้านน่ารักมาก
สายไฟนะครับ
สายไฟอยู่นั่นบนหัว แล้วก็นี่มิเตอร์ไฟ นี่ดูมิเตอร์กับสายไฟลงมาในน้ำ สายไฟลงมาในน้ำนะระวังนะอย่าไปใกล้นะ เอาแปะซ้ายนี่แหละเดี๋ยวเขาเปิดให้แหละ เห็นเดินมาแล้วแบบแวบๆสวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่
เห็นเดินมาแล้วเปล่าแวบๆ
สวัสดีครับ
มีคนอยู่ไหมครับ
มีนะเมื่อกี้พี่เห็นอยู่ เห็นไหม
มีคนอยู่ไหมครับ อะไรนะครับ หลังนี้เหรอ
โอเคไปตัวเอาเอาวางเท่าที่วางได้แล้วกัน
ได้ครับ
ถ้าเขาไม่อยู่ก็ไม่เป็นไร อ่ะอันนั้นเขามารับแล้วเดี๋ยวฝากหลังขวาไว้ก็ได้ เดี๋ยวฝากหลังนี้ไว้ เดี๋ยวมันก็ตื้นติด อยู่กี่หลังจ๊ะ
สามหลังครับ
สามหลังนะโอเคเดี๋ยวหย่อนไปสามถุงจ้ะ
ตรงนี้ตื้นไหมครับ
ตื้นไหมพี่ตรงนี้ติดไหม ไม่ติดนะโอเคนะ เอามา โอเค เดี๋ยวผมโยนนะโทษทีนะพี่นะ ฮึบหนึ่ง อ่า สอง
ครับ
โอเคสามถุงขอบคุณมาก จ้าสู้ๆจ้า เราวนออก อ่า อ่าเดี๋ยวไปด้วยกันนี่แหละครับ
ไปเลยครับ
ออกเลย ระวังซ้าย ออกทางเดิมอ่ะ ออกทางเดิม
ได้ได้พี่ถอยไปเลย
น้ำยังไม่ลดยังไม่ลด ยังไม่ลดนี่มันฝั่งบ้านเขาสูงเฉยๆไม่ได้ลด
ฝั่งไหนพี่ เออเข้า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 
ตัวตัวอันนี้ไม่ได้
รู้แล้วพี่ อันนี้มันไปได้อยู่เพราะพี่เข้ามาใช่ไหม
เติมของก่อน
ตัวนี้ตรงนี้ ก่อให้
เข้าไปแล้วเข้าพงไม้ไปแล้วโอ้ยระวังเสาไฟโอ้ยเสาไฟเสาไฟ
ไป อย่าจับนะอย่าจับนะ น้ำแรงนะพี่นี่
พี่เข้าพี่เข้ามาทางนู้นนะพี่ไม่ได้เข้าทางนี้
โอ้แล้วสายไฟเขาจมน้ำอยู่นะ
ไม่ได้นะตรงเนี้ย ไอ้ตรงนี้
ครับ
ไอ้เสานี่ก็สายไฟนะเขาบอก
อ้อมอ้อมทางไหนพี่
ออกออกออก อันนี้มันมีเสาเตี้ยๆอยู่ใต้น้ำ
มีเสาอยู่ใต้น้ำ ตรงไหนอ่ะตัวไม่ออกนี่ไปเลยอ่ะ
รูนี้ตัว
ออกรูเดิมเนี่ย
เอา เอาสูงขึ้นยังครับพี่
เอาถุงมาแล้วถุงมาแล้ว
ตัวเอาไว้ไหนก็ได้ พอแล้วพี่พอแล้วพี่พอแล้ว
อ่าตัวออกไปนู่นก่อน
ไป แล้วเขาไปทางไหนต่อ
เอา
จะไปบ้านนู้นใช่ไหมครับพี่
ไป
ครับ ครับพี่ครับ
ระวังไฟระวังไฟ มีคนก็บอกระวังไฟ
ว่างว่างครับ
ว่าง ใต้น้ำคือเราไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้
ครบนะพี่แจง ไปเลยนะพี่
วนออกขวา มีเสาเตี้ยๆอยู่ข้างใต้นะ
น้ำแรงนะครับพี่จ๋า
น้ำแรงมากน้ำแรงมาก
เดี๋ยวผมจะกลับเรือนะครับ
ขอเป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับ
จะกลับเรือนะครับ พี่แจงเอียงซ้ายครับพี่แจงเอียงซ้ายครับ
ระวังลำซ้ายนะ น้ำแรงมากอะเนี่ยบ้านหลังเนี้ย แล้วบ้านเขาน้ำแรงแรง น้ำวิ่งผ่านบ้านเลยอ่ะแรงจัด
น้ำแรงนะครับพี่
น้ำแรงมากเนี่ยบ้านเขาน้ำแรงมาก
น้ำแรงใช่ครับ
น้ำแรงมากเลยจ้ะแม่
เข้าเข้ายากครับพี่ตอนนี้
ไม่เป็นไรนะลูกไปข้างหลังก็ได้
อ้อมไปด้านหลังได้ใช่ไหม
จ้าอยากเห็นกันน่ะ
จ้าอยู่นี่แล้วจ้า
เอาไงดีครับพี่
เดี๋ยวอ้อมอ้อมถอยออกไป
นี่ได้ลูกข้างหลัง
อ๋อด้านหลัง
ทางนู้นมันน้ำจะสงบกว่านี้มันน้ำมันแรง น้ำแรงมากเลยเนี่ยน้ำวิ่งผ่านบ้านเนี่ย นะเดี๋ยวตรงเข้าไปแล้วฝั่งขวาข้างๆนู้นก็ได้
อ๋อไปด้านหลังครับ
น้ำแรงมาก มาแล้วจ้า
เห็นในโทรทัศน์
นะมาหาแล้ว ตรงนี้ไม่มีรั้วอะไรใช่ไหมจ้า
จ้ะ
โอเค อยู่กี่คนจ้ะเนี่ย
อยู่สี่คน
สี่คนเอาถุงไป แล้วออกไงจ๊ะเนี่ย
มีเรือลูก
มีเรืออยู่นะน้ำแรงแรงเลยตรงเนี้ย
ใช่
เรือเครื่องหรือเรือพายจ๊ะ
เรือพาย
พายไหวเหรอ
ก็พายไปถนนลูก
อ๋อพายออกไปนู่น มาอันนี้หนึ่ง
ได้ไหมลูก <laughs> น้ำแรง
น้ำมันแรง
แล้วมากันมืดเลย
ใช่จ้ะวันนี้ไปสิงห์บุรีมาด้วยจ้ะตอนเช้า ได้ไหมโอเคฝากแม่ถือหน่อยจ้ะขอบคุณจ้า
อ่า
แวะมาหานะขอบคุณนะจ้า
เหมือนในโทรทัศน์เลย
<laughs> มาน้ำท่วมอยากมาหาเฉย สู้ๆนะ จ้าจ้าน้ำลดไวๆจ้ะไป